มีอะไรในหนึ่งมื้อวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทานราเมงที่ร้านไทโซเต อิมแพคชาเลนเจอร์ จุดเด่นของทางร้านจะเป็นราเมนอร่อยเข้มซุปข้น รสชาติต้นตำรับญี่ปุ่นแท้ๆ ราเมนจะมี 4 ซุปให้เลือก ซุปโทคัตสึ ซุปมิโซะ ซุปโชยุ ซุปต้มยำ หรือจะเลือกทานซุปพิเศษอย่างอื่น อิชิยากิ ข้าวแกงกะหรี่ ชุดเซตเมนูผักรวมดงบุรินูดเดิล โดยเพิ่มท็อปปิ้งต่างๆได้ ตอนนี้เกี๊ยวซ่าที่อยู่ในเซตมาเสิร์ฟ ตามด้วยชุดผักรวมหมู สำหรับจานนี้จะพิเศษโทคัตสึ spicy ราเมน เราเริ่มกินด้วยเกี๊ยวซ่าร้อนๆ ตามด้วยหมูชิ้นใหญ่ในราเมน ตามต่อด้วยเส้นราเมน จานนี้เป็นข้าวหน้าไก่คาราเกะชีส แล้วก็แกงกะหรี่กุ้งเทมปุระ แล้วก็โทคัตสึ อาหารที่ร้านมีหลายเมนูที่เราชอบและรสชาติดี เรามากินโทคัตสึและผัดผักของจานคนข้างๆ ทานกันจนหมดทั้ง 5 เมนู มื้อนี้จ่ายไป 1,000 กว่า